ขณะนี้คุณกำลังรับฟัง GPF PODCAST รายการ Money Buddy โดยกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ
การบริหารจัดการเงินให้พอใช้ถึงสิ้นเดือนและยังมีเงินเหลือเก็บ เป็นสิ่งที่หลายคนต้องการ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถทำได้สำเร็จ เนื่องด้วยค่าใช้จ่ายที่มากมายเต็มไปหมด ทำให้แผนการเงินที่วางเอาไว้มักไม่ค่อยได้ผล แถมเผลอๆบางเดือนติดลบจนต้องเอาเงินออมออกมาใช้อีก สุดท้ายก็ยังไม่ได้เริ่มออมเงินสักที ซึ่งหากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังเผชิญสถานการณ์แบบนี้อยู่แล้วก็ ลองนำสูตรไม่ลับเพื่อจัดการเงินออมที่รายการ Money Buddy นำมาฝากใน อี พี นี้ ลองไปใช้กันดูครับ แต่ก่อนอื่นเลยมาทำความรู้จักกับสูตรบริหารเงินกันก่อนครับ สูตรการบริหารเงินคือ การแยกสัดส่วนเงินหรือรายได้ต่อเดือนออกเป็นส่วนๆตั้งแต่ที่ได้รับเงินมา เพื่อควบคุมให้เหมาะสมทั้งการใช้เพื่อความจำเป็น สร้างความสุขในชีวิตประจำวัน และเก็บออมเพื่อความมั่นคงในระยะยาว โดยสัดส่วนจะมากหรือจะน้อยแตกต่างกันไปตามความสำคัญ และปัจจัยส่วนตัวของแต่ละคน สำหรับมนุษย์เงินเดือนที่มีรายได้ประจำ หากต้องการมีเงินใช้จ่ายทั้งเดือนและมีเงินเหลือเก็บทุกเดือนครับ บอกเลยว่าเป็นเรื่องง่ายกว่าที่คิด ไม่ว่าคุณจะมีเงินเดือนเท่าไหร่คุณก็สามารถทำได้ครับ โดยการเริ่มต้นจากสูตรจัดการเงินง่ายๆ ดังต่อไปนี้ สูตรที่หนึ่ง เจ็ดสิบทับยี่สิบทับสิบ เป็นสูตรบริหารเงินสำหรับผู้เริ่มต้น สูตรนี้จะเน้นแบ่งสัดส่วนเพื่อวางแผนค่าใช้จ่ายในสัดส่วนที่ค่อนข้างมาก จึงเหมาะกับผู้เริ่มต้นทำงาน หรือเริ่มวางแผนการเงิน โดยแบ่งสัดส่วนเงินออกเป็นสามส่วนดังนี้ครับ ส่วนแรก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินสำหรับครอบคลุมค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพ ค่าใช้จ่ายเหล่านี้จะเป็นประเภทที่ขาดไม่ได้ เช่น ค่าผ่อนบ้าน ค่าเช่าคอนโด ค่าผ่อนรถ ค่าสาธารณูปโภค ค่าอาหาร ค่าเดินทาง รวมไปถึงหนี้สินที่ต้องชำระเจ้าหนี้ครับ ส่วนที่สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินสำหรับค่าใช้จ่ายอื่นๆ หรือค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เช่น ค่าเสื้อผ้า ค่ารองเท้า การสร้างไลฟ์สไตล์เก๋ๆ หรือแม้แต่คอร์สเรียนเพื่อพัฒนาตัวเอง โดยค่าใช้จ่ายส่วนนี้จะจ่ายหรือไม่จ่ายก็ไม่มีผลต่อชีวิตเท่าไหร่ และส่วนที่สามครับ คืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือแบ่งเป็นเงินสำหรับการออมและการลงทุน เงินส่วนนี้จะเอาไว้ใช้กับเหตุจำเป็น เช่น ตกงาน เจ็บป่วย ซ่อมแซมที่อยู่อาศัย โดยออมไว้ในบัญชีฝากประจำหรือนำไปลงทุนเพื่ออนาคต สูตรที่สอง ห้าสิบทับสามสิบทับยี่สิบ สูตรบริหารเงินสำหรับมนุษย์เงินเดือน สูตรนี้เป็นหนึ่งในวิธีการจัดสรรเงินเดือนที่ได้รับความนิยม เนื่องจากความง่ายและความยืดหยุ่น เหมาะสำหรับมนุษย์เงินเดือนที่มีรายได้ประจำ โดยแบ่งสัดส่วนเงินออกเป็นสามส่วนดังนี้ครับ ส่วนแรก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินสำหรับใช้จ่ายประจำในแต่ละเดือน เช่น ค่าเช่าบ้าน ค่าอาหาร ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเดินทาง จ่ายหนี้บัตรเครดิต ค่าประกันรวมถึงให้พ่อแม่ โดยเงินก้อนนี้จะใช้จ่ายเพื่อความจำเป็นต่อการดำรงชีพ ส่วนที่สอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินสำหรับใช้จ่ายส่วนตัวเพื่อสร้างความสุข เช่นการท่องเที่ยว การช้อปปิ้ง การรับประทานอาหารนอกบ้าน และความบันเทิงของคุณ และส่วนที่สามครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ เป็นเงินสำหรับการออมและการลงทุน วิธีการคือแบ่งเงินออกเป็นก้อนๆตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ เช่นเก็บเพื่อเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉิน เพื่อเตรียมซื้อบ้าน หรือแบ่งลงทุนเพื่อเตรียมไว้ใช้หลังเกษียณนั่นเอง สูตรที่สาม สี่สิบทับสี่สิบทับยี่สิบ สูตรบริหารเงินเพื่อความมั่งคั่ง สูตรนี้เป็นวิธีการที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการออมและการลงทุนในสัดส่วนที่มาก สูตรนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ที่มีหนี้สินน้อย หรือไม่มีหนี้สินเลย ต้องการสร้างความมั่นคงทางการเงิน และบรรลุเป้าหมายทางการเงินในระยะยาวได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยแบ่งสัดส่วนเงินออกเป็นสามส่วนดังนี้ครับ ส่วนแรก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินสำหรับเงินออมและเงินลงทุนตามเป้าหมาย ส่วนที่สอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินสำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น ส่วนนี้รวมถึงค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน เช่น ค่าเช่าหรือค่าผ่อนบ้าน ค่าสาธารณูปโภค ค่าอาหาร ค่าเดินทาง และค่าใช้จ่ายที่จำเป็นอื่นๆที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และส่วนสุดท้ายอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ เป็นเงินสำหรับค่าใช้จ่ายตามต้องการ ซึ่งเงินส่วนนี้จะสามารถปรับใช้ตามสถานการณ์ของแต่ละคน เช่น การใช้จ่ายเพื่อความบันเทิง การท่องเที่ยว การซื้อของฟุ่มเฟือย หรือการชำระหนี้สินต่างๆนั่นเอง และทั้งหมดนี้ครับ คือสามสูตรจัดการเงินด้วยวิธีง่ายๆ ที่ไม่ว่าใครก็สามารถเริ่มได้ทันที โดยแต่ละสูตรนั้นไม่ใช่สัดส่วนที่ตายตัว เป็นเพียงแนวทางหรือตัวอย่างเพื่อให้คุณได้เห็นภาพเบื้องต้นเท่านั้น คุณจึงสามารถนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเอง โดยกำหนดสัดส่วนเพิ่มขึ้นหรือลดลง เพื่อให้สอดคล้องกับรายได้ของแต่ละบุคคล และอย่าลืมนะครับว่าไม่ว่าคุณจะเลือกจัดสัดส่วนแบบไหน หลักการสำคัญของการจัดการเงินก็คือ การควบคุมรายจ่าย ซึ่งหากคุณทำบัญชีรายรับรายจ่ายควบคู่กันไปด้วย ก็จะยิ่งทำให้คุณบริหารจัดการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะคุณจะเห็นภาพชัดขึ้นว่าในแต่ละเดือนได้ใช้จ่ายไปกับเรื่องอะไรมากที่สุด ยิ่งถ้าคุณลดค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยลงได้ คุณก็จะมีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หรือไว้ตอบสนองความสุขส่วนตัวไปพร้อมๆกับการมีเงินเก็บออมได้มากขึ้น และสามารถต่อยอดไปสู่การลงทุนในรูปแบบอื่นๆ เพื่อความมั่นคงในระยะยาวได้ต่อไปครับ สำหรับสมาชิกกบขที่ต้องการความรู้เพิ่มเติม สามารถติดตามความรู้ด้านการเงินการลงทุน หรือกิจกรรมส่งเสริมความรู้ที่กบขจัดขึ้น ได้ผ่านช่องทาง Facebook กบข ไลน์ กบข แอท จี พี เอฟ Community และ My จี พี เอฟ Application หรือหากสมาชิกต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถนัดหมายศูนย์ให้คำปรึกษาทางการเงินกบขได้ที่ เมนูนัดหมายปรึกษาผ่าน My จี พี เอฟ Application สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ พบกันใน อี พี หน้า สวัสดีครับ